มึงหลับเหรอ
อ้าว
กล้า Cigarettes หรือว่า CigaretteS อีกหนึ่งชื่อที่ใครหลายๆคนอาจจะรู้จักจากวงการเกมเมอร์ สตรีมเมอร์ และนักกีฬาอีสปอร์ต โดยหากพูดถึงการเล่นเกมแล้ว ชายคนนี้ก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการเล่นเกมที่มีจังหวะสุดฮาและความน่าตายที่ไม่เหมือนใคร นอกจากนี้ความเก่งกาจของกล้า Cigarettes นั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับเกมแนวยิงหรือว่าแนว เอฟ พี เอส
Yes, he can. And he gets Rip Pablo down as well. Cigarettes so exposed there. He could have got taken down. He sees one head. He gets the kill. Neth, can you do it?
Oh, there is no utility.
Cigarettes! Overtime!
เรื่องราวของชายคนนี้เป็นอย่างไร และกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ กล้า Cigarettes ต้องเจอกับอะไรมาบ้าง ในวันนี้ครับ The Man Tells จะพาทุกคนมาพบกับ สิบเจ็ด เรื่องราวของกล้า CigaretteS จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลย หมายเหตุก่อนชม คลิปนี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับไทม์ไลน์ช่วงเวลาต่างๆของกล้า Cigarettes อาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องสถิติการแข่งขันต่างๆนะครับ แต่ถ้าใครทราบและอยากแชร์ สามารถคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะครับ หนึ่ง ประวัติเบื้องต้น กล้า หรือว่าชื่อจริง ปฏิภาณโพสี ชายหนุ่มที่มาจากจังหวัดยโสธร เกิดเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชายผู้ชื่นชอบเกมแนว เอฟ พี เอส First Person Shooter เกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งเป็นชีวิตจิตใจ และดูเหมือนจะมีความสามารถด้านนี้มากกว่าคนทั่วๆไปและเพื่อนรุ่นเดียวกัน กล้าเปิดช่อง YouTube ของตัวเอง วันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันสิบสี่ สอง เจอฮาร์ดร็อกเกอร์อีกหนึ่งภาพจำที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกล้าในปัจจุบัน คือการเป็นน้องชายสุดน่ารักคนหนึ่งที่มักจะเล่นเกมกับเอกฮาร์ดร็อกเกอร์ นักแคสเกมหรือว่านัก YouTube ที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว
พี่ว่าต้องมีคนหนึ่งขึ้นมาท่าเรือเนี่ยที่รัก
ที่รัก อะไรนะพี่เอก
ที่รัก เฮ้ย
พี่พูดว่าอะไรนะ
ที่รัก
พี่เรียกผมว่าที่รักเหรอผมเขินจนผมเล่นไม่ออก
กล้า
แล้วกล้ากับพี่เอกรู้จักกันได้อย่างไร ย้อนไปในปี สองพันสิบสาม ช่วงเวลาที่กล้ายังอยู่แค่ม สี่ และเป็นช่วงเวลาที่ YouTube กำลังมา caster ใน YouTube ก็เริ่มมีมากขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือเอกฮาร์ดร็อกเกอร์ และยุคนั้นเกมฮอนกำลังดังและเป็นที่รู้จัก โดยในวันหนึ่ง กล้าได้มีโอกาสดูคลิปของพี่เอกที่มีการเล่นเกมฮอน และกล้าก็ชื่นชอบความฮาของผู้ชายคนนี้มาก ก็เลยลองกด add หรือว่าเพิ่มเพื่อนพี่เอกในเกมนั่นเอง และอาจด้วยโชคชะตาที่พาไป กล้าก็ถูกกดรับจากการ add ครั้งนั้น โดยเบสเพื่อนของเอกฮาร์ดร็อกเกอร์ทำให้กล้าได้มีโอกาสในการเล่นเกมกับพี่เอกและเพื่อนๆของพี่เอก และด้วยฝีมือและความเก่งของกล้าทำให้กล้ามีโอกาสในการเล่นต่อเนื่องกับพี่ๆเข้ามาเรื่อยๆ จนมีโอกาสได้รู้จักกัน และช่วงที่กล้าขึ้นม ห้า ก็มีช่วงเวลาที่เป็นความน่ารักของเอกฮาร์ดร็อกเกอร์เมื่อพี่เอกก็มีการซื้อเกม CSGO ให้กับกล้า เพื่อที่จะได้มาเล่นเกมด้วยกัน รวมถึงบางครั้งก็มีการให้เงินกับกล้า จากการทำคลิปที่มีกล้าเข้ามาร่วมเล่นด้วย จากเหตุการณ์ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้กล้าเริ่มรู้สึกว่าการเล่นเกมก็สามารถสร้างรายได้ได้
จะเป็นช่วงที่เราคิดว่าเราทำตังค์จาก
การเล่นเกม
เล่นเกมได้ แต่ไม่ได้จากเราโดยตรง
เออยังไง
แต่จะเป็นกับพี่เอก ก็จะเป็นแบบซื้อเกมให้แบ่งเงินให้ ใช่เราก็เราก็อยากจะลองทำแบบพี่เขาบ้าง
สาม ร่วมทีม ช่วงเวลาปลายปลายม หก ของกล้า เป็นช่วงที่กล้าเริ่มโฟกัสกับการเล่นเกมมากขึ้น เพราะว่าตอนนั้นกล้าได้ที่เรียนแล้วคือมหาวิทยาลัยอุบล ซึ่งอยู่ใกล้บ้าน และในช่วงนั้นเองก็เริ่มมีการลงแข่งเกมกับพี่เอกบ้าง ในเกม Dota ทู กับทีมที่มีชื่อว่า Amazing Donut of Best Enigma หรือเรียกย่อๆว่า Adobe มีเพจด้วยนะครับ สามารถตามไปชมกันได้ โดยทีม Adobe นั้นส่วนใหญ่จะเป็นการตั้งทีมแข่งกันขำๆ ส่วนทีมที่มีการแข่งจริงจังมากขึ้น ก็จะเป็นทีมต่อมาที่ตั้งชื่อว่ากามิกาเซ่ โดยมีกล้าเข้ามาแข่งด้วยเป็นช่วงๆ สี่ ห่างหายและฝึกฝน หลังจากทีมกามิกาเซ่ก็มีช่วงเวลาที่กล้าห่างหายจากการแข่งเกม Dota ทู และเป็นช่วงเวลาที่อาจจะห่างหายและไม่ค่อยได้คุยกับพี่เอกและเพื่อนๆ เป็นเวลากว่า หนึ่ง ปี และในช่วงเวลานี้เองก็เป็นช่วงเวลาที่กล้าเริ่มกลับมาเล่นเกม CSGO อีกครั้ง และเริ่มชอบเกมนี้ เพราะรู้สึกว่าเกมนี้แฟร์สำหรับคนที่ไม่เติมเงิน ก็สามารถเล่นให้เก่งได้ และช่วงเวลานี้เองก็เป็นช่วงเวลาที่กล้าเริ่มเข้าปีหนึ่ง และเป็นช่วงที่กล้าเริ่มเล่นเกมเคาน์เตอร์หนักๆ ซึ่งสิ่งที่กล้าเล่นคือ อี เอส อี เอ ขออธิบายคร่าวๆสำหรับคนที่ไม่รู้จักคำเหล่านี้ สำหรับการเล่นเกม CSGO นั้นอาจจะแบ่งการเล่นได้ สาม ระดับคร่าวๆ หนึ่ง การเล่นแบบ rank ธรรมดาทั่วไป คือการเล่นตามปกติ เก็บสถิติ เก็บเลเวล เพื่อเพิ่มยศของตัวเองไปเรื่อยๆ สอง Faceit คือการเล่นที่เริ่มมีการจำเพาะผู้เล่นมากขึ้น ต้องมีการสมัคร ต้องมีการตั้งเซิร์ฟเวอร์แยก ทำให้ผู้เล่นที่มาเล่นในนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือ ต้องการจะหาผู้เล่นเก่งๆมาเล่นด้วยกัน และระดับที่ สาม อี เอส อี เอ โดยหลักการก็จะเหมือนกับ Faceit แต่ในการเล่นแบบ อี เอส อี เอ นั้นจะต้องมีการเสียเงินเพื่อเข้าไปเล่น ว่ากันว่าการเล่นแบบ อี เอส อี เอ นั้นมีแต่คนเก่งๆในระดับปีศาจทั้งนั้น ถ้าไม่เก่งจริงไม่ควรเข้าไปเล่น ซึ่งกล้า Cigarette เป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นในหมวดนี้ และใช้เวลาในการเล่นในหมวดนี้ค่อนข้างมาก เล่นหนักมากๆ กล้าเล่าให้ฟังว่าใช้เวลาในการเล่นตั้งแต่ตื่นเที่ยงวัน เล่นจนถึงตีสองตีสามไปเรื่อยๆทุกๆวัน ตรงจุดๆนี้เราอาจจะมองได้ว่า นี่อาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทำให้กล้า Cigarette ได้มีโอกาสฝึกฝนฝีมือ จากการเล่นในโหมดยากจนกลายเป็นความเคยชิน หลอมรวมจนกลายเป็นทักษะที่เกิดจากการฝึกฝนของผู้ชายคนนี้ ห้า เข้าสู่ทีม จากการเข้าไปเล่น อี เอส อี เอ ของกล้าทำให้กล้าได้มีโอกาสได้เจอกับเจนนี่แห่งทีม revolver ซึ่งเจนนี่นั้นเห็นแววและความสามารถของกล้า จึงได้มีการชักชวนให้กล้าเข้าร่วมทีม revolver แต่ก่อนที่กล้าจะเข้าทีมได้ก็ต้องมีการทดสอบฝีมือกันก่อน ซึ่งจากคำบอกเล่าของกล้านั้น กล้าได้เจอกับสถานการณ์แบบหนึ่งต่อสี่ และกล้าก็สามารถผ่านมาได้ และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่ทีม revolver ของกล้า Cigarette และเริ่มลงแข่งขันในเกม CSGO แบบจริงจังในฐานะนักกีฬา อีสปอร์ต ผลงานที่โดดเด่นของทีม revolver คือการได้แชมป์ในรายการ Unitry CSGO Tournament May สองพันสิบห้า
ก็หันไปสะบัดแต่ไม่ไหวแล้วครับ แล้ววินาทีเอ้าก็หันไปจี
จี จี
จี ครับ
ได้แชมป์หน้าใหม่ซึ่งเป็นแชมป์แรกของทีมนี้ด้วยฮะก็ชื่อทีมว่า
ครับ
revolver
ครับ
หก ย้ายทีม ถึงแม้ว่ากล้า Cigarette จะเริ่มแข่งในฐานะทีม revolver แล้วก็มีผลงานการแข่งออกมาเรื่อยๆ และณช่วงเวลาตอนนั้นเอง ภาระทางการเรียนของกล้าก็เริ่มมากขึ้น ทำให้กล้าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับทีม และไปให้เวลากับการเรียนก่อน ทำให้ณตอนนั้นกล้าตัดสินใจออกจากทีม revolver และเมื่อหลายๆอย่างเริ่มอยู่ตัว ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ทีม Signature เข้ามาทาบทามกล้าให้เข้าทีมด้วย กล้าจึงได้เข้าทีม Signature หลังจากนั้นกล้าก็มีเวลาให้กับทีมมากขึ้น แต่ไม่มีเวลาให้การเรียนเลย อ้าว เนื่องจากช่วงเวลา หกโมงเย็นถึงดึก นั่นคือช่วงเวลาในการซ้อมเกมเคาน์เตอร์ ทำให้กล้ามีเวลาส่วนตัวเพียงแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้น และช่วงเวลานี้เองที่กล้าก็เริ่มมี YouTube และเริ่มมีการสตรีมเกมลง YouTube ในขณะเดียวกันกับการเป็นนักกีฬาในสังกัด Signature หลายๆอย่างก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ทว่า เจ็ด การตัดสินใจ อย่างที่เล่าไปว่าการได้เข้ามาอยู่ทีม Signature ของกล้าทำให้กล้ามีเวลาในการเรียนน้อยลง และในช่วงเวลานี้เอง กล้า Cigarette ก็เหมือนต้องเลือกระหว่างการเรียนและการเล่นเกม เพราะในการแข่งนั้นต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อม และอาจต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆ ซึ่งช่วงที่กล้าต้องไปแข่งที่มาเลเซียกับประเทศจีน เป็นช่วงเวลาที่ตรงกับการสอบ final ปีหนึ่งของกล้า และการตัดสินใจอันยากลำบากนี้ กล้า Cigarette ก็เลือกการแข่งขัน จนทำให้ผลการสอบของกล้าเป็น F และโดนทายออกจากการเรียน โดยที่ที่บ้านก็ไม่รู้ แต่เนื่องด้วยในตอนนั้นกล้า Cigarette ก็เริ่มได้รับเงินเดือนจากการเป็นสมาชิกทีม Signature แล้ว ในวันที่ที่บ้านทราบข่าวเรื่องที่กล้าไม่ได้เรียนต่อ จึงทำให้เขายังสามารถพอเจรจากับที่บ้าน ให้สามารถทำตรงนี้ต่อไปได้ แม้จะไม่ได้เรียนแล้ว และตัดสินใจที่จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุด ผลงานที่น่าสนใจที่สุดงานหนึ่งของกล้า Cigarette ในทีม Signature คือการที่กล้าได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันในรายการ The World Championship จึงแม้จะจบที่อันดับที่สามของกลุ่ม B และไม่ได้ผ่านเข้ารอบ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ชื่อของกล้า CigaretteS เป็นที่รู้จักมากขึ้น แปด สู่ Twitch และ HRK ในเกมกล้า Cigarette ก็ยังคงเป็นเกมเมอร์ในสังกัดของทีม Signature แต่ในชีวิตจริงนั้นต้องบอกว่าอาชีพนี้ในตอนนั้นดูจะไม่ค่อยมั่นคงเอาซะเลยทำให้คุณแม่ของกล้าต้องพากล้ากลับจากหอที่มออุบลกลับไปอยู่ที่ยโสธรเนื่องจากยังไม่เชื่อมั่นในเรื่องของความมั่นคงในอาชีพแบบนี้และช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่กล้าเริ่มย้ายจากการสตรีมลง YouTube มาลง Twitch นั่นเองเพราะจุดเริ่มต้นในการทำ YouTube ตอนนั้นของกล้ามีไอดอลอย่างบอยมิโนรุหรือว่าแทน X ที่ทำตรงนั้นจนประสบความสำเร็จกล้าก็เลยอยากทำแบบนั้นบ้างแต่เมื่อทำแล้วก็มีคนดูเพียงแค่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนในตอนนั้นกล้าจึงตัดสินใจที่จะมาเริ่มใหม่ที่ Twitch แทนช่องสตรีม Twitch ของกล้าสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบหก และในช่วงเวลานี้เองด้วยความลงตัวในอะไรหลายๆอย่างทำให้กล้า Cigarette ได้มีโอกาสกลับมาคุยกับพี่เอกและผองเพื่อนอีกครั้งและเป็นช่วงเวลาที่ Twitch ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นกล้าเลยตัดสินใจว่าไหนๆต้องมาเริ่มใหม่กับ Twitch แล้วก็อยากจะทุ่มเทกับตรงนี้ให้ถึงที่สุดและด้วยเสน่ห์และความเก่งในแบบของกล้า Cigarette ทำให้กล้าได้มีโอกาสเล่นเกมใน Twitch กับพี่เอกโดยเฉพาะเกม Dead by Daylight และมีโอกาสได้ลงแข่งด้วยกันและตรงจุดนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้คนได้รู้จักและเห็นตัวตนของกล้ามากขึ้นถึงเสน่ห์ของผู้ชายคนนี้และทำให้กล้าก็เริ่มมีแฟนคลับที่มากขึ้นกล้าจึงได้เรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วการเป็นตัวของตัวเองนั้นดีที่สุดแล้ว
ตัวเธอเองทุกครั้งมีอาการให้ฉัน ไว้ใจเธออย่างไร
โยโย่
อ่ะพี่เอกมาเลย
<laughs> พี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
พี่เอก
เก้า การบาดเจ็บกล้า Cigarette ใช้เวลาในการเป็นสตรีมเมอร์ใน Twitch และเป็นเกมเมอร์ในสังกัดทีม Signature อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน จนมาถึงวันหนึ่งเมื่อมีเหตุการณ์ให้วงการเกมเมอร์ต้องตกใจ โดยเฉพาะแฟนคลับของทีม Signature เมื่อกล้าตัดสินใจที่จะออกจากทีม สาเหตุมาจากอาการบาดเจ็บที่หูของกล้า จนทำให้หูอักเสบ จนหูข้างขวาดับไป จนหมอต้องสั่งห้ามไม่ให้ใส่หูฟัง โดยเฉพาะหูฟังแบบ in-ear เป็นเวลากว่า หนึ่ง เดือน ซึ่งขัดกับวิถีชีวิตของกล้า ในการที่ต้องเล่นเกมไปด้วย และใส่หูฟังไปด้วย ช่วงเวลานั้นเอง กล้าจึงตัดสินใจที่จะออกจากทีม และออกมาสตรีมแบบเต็มตัว สิบ ช่วงเวลาแห่ง Overwatch ด้วยความเป็นคนเซนส์ดีของกล้า จะหยิบจับเกมอะไร ก็ดูจะเล่นได้ดีไปหมด หนึ่งในนั้นก็คือเกม Overwatch ที่กำลังมาแรงในช่วงนั้น และช่วงเวลาในการเล่นเกม Overwatch ของกล้านี่เอง ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่มีแฟนคลับเข้ามาติดตามกล้ามากขึ้น จากฝีมือที่เก่งกาจ ฝีมือในระดับที่ว่ากล้าเคยเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขัน แต่ก็มีเหตุให้กล้าต้องเลิกเล่นเกมนี้ไป เป็นเพราะว่าครั้งหนึ่ง กล้าต้องไปลงแข่งขันแทนตัวจริงของทีมชาติไทยคนหนึ่ง และในครั้งนั้นทีมชาติไทยไม่ได้แชมป์จนทำให้กล้าโดนบูลลี่ จากการมาเล่นแทนครั้งนี้ แล้วทำให้ทีมแพ้ ซึ่งสำหรับกล้านั้นกล้าได้ทำดีที่สุดไปแล้ว และรู้สึกว่าเกมนี้อาจจะไม่ใช่แนวตัวเองสักเท่าไหร่ เนื่องจากต่อให้ยิงแม่นทักษะดี ก็จะมีเรื่องของการแพ้ทางตัวละครกันอยู่ กล้าเลยเลิกเล่นเกมนี้ไป สิบเอ็ด เจ็ดหกสี่สอง ช่วงเวลาทับซ้อนจากการเล่น Overwatch ในตอนนั้น ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีการทำทีม เจ็ดหกสี่สอง ขึ้นมา โดยชื่อนี้กล้า Cigarettes เป็นคนตั้งสำหรับใช้ในการแข่งขันเกม CSGO ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งยุคทองในการเล่น CSGO ของกล้ายุคหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าทีม เจ็ดหกสี่สอง นั้นไม่ว่าจะไปลงแข่งขันในรายการอะไร ก็สามารถไปคว้าแชมป์ในรายการที่ลงแข่งขันได้แทบทุกรายการ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจคือช่วงท้ายๆของ เจ็ดหกสี่สอง ที่ช่วงนั้นเริ่มรู้ตัวว่าไม่มีสปอนเซอร์เข้ามาแล้ว และทีมคงใกล้แตกเร็วๆนี้ ทีม เจ็ดหกสี่สอง จึงทิ้งทวนด้วยการลงแข่งโปรลีกปลายทวิตซีซั่นสอง การแข่งขันลีกที่น่าจะใหญ่ที่สุดในวงการเกม CSGO ในบ้านเรา โดยมีเงินรางวัลรวมกว่า สองแสนสองหมื่น บาท และในที่สุดทีม เจ็ดหกสี่สอง ก็สามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้ ปิดตำนานทีม เจ็ดหกสี่สอง อย่างสวยงาม สิบสอง MithPubg เกม PUBG หรือว่า PUBG ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำให้ชื่อของกล้า Cigarettes เป็นที่รู้จักมากขึ้น ซึ่งกล้าได้เข้าร่วมสังกัดทีม เอ็ม ไอ ที เอส หรือว่า MIT จากคำชักชวนของ แทน X ผลงานที่น่าสนใจจากการสังกัดทีม MithPubg ของกล้า Cigarettes การได้แชมป์ในรายการ PUBG Thailand Superstar Sponsor by Predator การได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันในรายการ PUBG Asia Invitational G-Star สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศเกาหลีใต้กับเพื่อนๆ หรือการไปแข่งขันในรายการ Broadcast Star Royale ที่อเมริกา รายการที่มีผู้เล่นระดับโลกลงแข่งกันหลายคน จนสามารถคว้าที่สามมาได้ และเป็นรายการที่โดนพี่เอกแซวจนมาถึงวันนี้
พี่น้องที่สามอเมริกาเลยนะเว้ย พี่เอก
สามเลยเหรอ่ะ
อืม
กากทำไมไม่ที่หนึ่งอ่ะ ได้ที่สามมึงมาคุยทำไมวะ มึงได้ที่หนึ่งก่อนเนี่ยมึงค่อยมาคุยเนี่ย
นอกจากนี้ในโหมดของเกม PUBG นั้นกล้า Cigarettes ก็ยังมีการร่วมลงแข่งกับพี่เอกในหลายรายการอีกด้วย และรายการที่เป็นที่พูดถึงกันมากที่สุดก็คงจะเป็น PUBG Game is War อี พี หนึ่ง โดยพี่เอกกับกล้าสามารถเอาชนะไปได้ในเกมที่สอง คว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาท
เฮ้ยซ้าย
หมดเลย
โอ้โหยิง
พี่เอกสองคนเลย
พี่เอกฉีกซ้ายไปตามเซน
ซ้ายสองเลยพี่
เซนออฟเกมเมอร์ยิงสเปรย์น็อกไปแล้วเป็น cigarette ยิงดินไปเรียบร้อยเลย
พี่
เออ
โวยวายอีสปอร์ตสัตว์เลยคู่นี้นะฮะตรงจุดนี้
สิบสาม Apex Legends อย่างที่บอกว่าชายคนนี้จะหยิบจับเกมอะไรก็ดูจะเข้ามือไปหมด และครั้งหนึ่งกล้ากับแทน X เคยร่วมกันแข่งในรายการ Twitch Streamer Challenge Apex Legends จนสามารถคว้าแชมป์ไปได้ ซึ่งเป็นการแข่ง ยี่สิบเอ็ด ทีมจาก สี่ ประเทศ และในครั้งนั้นกล้า Cigarettes ก็ได้สร้างวีรกรรมเอาไว้จากการใช้เทคนิคที่เรียกว่า B-Hop จนโดนผู้เล่นคนอื่นหาว่าโกง และใช้ประโยชน์จากบั๊กของเกม จนเมนดูกุไซ ผู้เล่นที่ริเริ่มการใช้ทริคนี้ต้องออกมาออกโรงปกป้องกล้าด้วยตัวเอง ว่าเทคนิคนี้นั้นใครๆที่ฝึกก็สามารถใช้ได้ มีแต่คนอ่อนหัดเท่านั้นที่ฝึกใช้เทคนิคนี้ไม่เป็น แล้วหาว่าเป็นบั๊ก เป็นอีกหนึ่งวีรกรรมที่บอกให้เห็นถึงความสามารถของชายที่ชื่อว่ากล้า Cigarettes สิบสี่ ที่มาของชื่อ ก่อนจะมาเป็น เอ เค เอ กล้า Cigarette นั้น กล้าเคยใช้ชื่อในสมัยร้านเกมว่า ลักเกิบซีด ซึ่งที่มาก็มาจากการโดนขโมยรองเท้าที่ร้านเกม ต่อมาก็มีการใช้ชื่อว่า Battle หลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณม สี่ เทอมหนึ่ง วันหนึ่ง กล้าไปช่วยขายของกับคุณตา และรู้สึกว่าตัวเองอยากจะมีชื่อเท่ๆบ้าง เลยมองไปยังร้านขายของร้านหนึ่ง แล้วมันก็มีป้ายที่เขียนว่า Don't smoke cigarette กล้ารู้สึกชอบคำนี้ เลยนำมันมาตั้งเป็นชื่อ เพราะมันมีคำว่ากล้าอยู่ในชื่อนั่นเอง กล้า Cigarette ก็เลยได้ถือกำเนิดขึ้นมา สิบห้า ความน่ารักและความฝันของกล้า ในเรื่องของการแข่งขัน กล้ามีความฝันว่าสักครั้งหนึ่ง อยากจะไปลงแข่งขันในระดับเมเจอร์ให้ได้ และในเรื่องความน่ารักของกล้านั้น มีแฟนคลับเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่ง กล้า Cigarette เคยขอขึ้นเวทีในงาน Thailand Game Show ช้า เพียงเพื่อที่จะได้มีเวลาในการแจกลายเซ็นแฟนๆที่มารอในงานให้ครบทุกคน ที่ตอนนั้นแถวยาวมาก แต่กล้าก็เลือกแฟนคลับก่อน เป็นอีกหนึ่งวีรกรรมน่ารักของชายคนนี้ สิบหก กล้าในมุมอื่นๆ นอกจากช่องทางสตรีมเมอร์ของกล้าแล้ว เราสามารถรู้จักตัวตนของชายคนนี้ได้ ผ่านรายการที่กล้าเคยไปออก ได้แก่คุยโมโอ้อวด รายการที่กล้าเคยไปให้สัมภาษณ์ โดยใช้เวลาในการสัมภาษณ์ไปกว่า สาม ชั่วโมงครึ่ง รายการ จี จี Cooking อี พี ที่ แปดสิบสาม ที่กล้า Cigarette ไปออกร่วมกับพี่ชายสุดรักอย่างแทน X และไปร่วมพูดคุยทำอาหารกับจอร์จี้แห่งรับซ่าโปรดักชั่น สามารถตามไปรับชมเพื่อรู้จักตัวตนของผู้ชายคนนี้ผ่านมุมมองอื่นๆ นอกเหนือจากการสตรีมได้นะครับ
เลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ง่ายว่ะ มึงเอาเลยมึงเอาเลยว่าอันนี้ง่ายแล้วทีเนี้ย จริงปะเนี่ย จริง ไม่ต้องกินกันแล้วเนี่ยร่อนอยู่เนี่ยแหละ มันต้องออกแรงหน่อย
เฮ้ยนี่ไงได้มาแล้ว
เกือบแล้ว
กูไม่มีแรงเลยยังไง
สิบเจ็ด กล้าในปัจจุบัน ปัจจุบันกล้ามีช่องทางให้ติดตามได้ที่ Channel YouTube Twitter และ Facebook Fanpage ส่วนช่องทางการติดตามในสตรีมทวิตนั้น การอัปเดตครั้งล่าสุดคือวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า และก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆอีก เนื่องจากปัจจุบันกล้าย้ายมาสตรีมใน Facebook Fanpage แล้วนั่นเอง และการสตรีมบน Facebook เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า และจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้ฟังมาของชายที่ชื่อว่ากล้า Cigarette นั้น กว่าจะมีวันนี้เขาก็ได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย ความสำเร็จที่เกิดจากการนั่งรอเฉยๆ ไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้ แต่เกิดจากความพยายาม ฝึกฝน อดทน และต่อสู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองรัก ความเก่งที่ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เกิดจากการฝึกฝนเป็นเวลากว่าหลายพันชั่วโมง แม้ว่าชื่อของกล้า Cigarette จะถูกพูดถึงมากขึ้นจากการได้เล่นเกมกับพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ แต่สุดท้ายแล้วการที่แฟนคลับเลือกที่จะติดตามกล้า ล้วนก็มาจากความเป็นตัวตนของเขาเองทั้งสิ้น จนมาถึงวันนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่ากล้า Cigarette ก็เป็นชายบุคคลหนึ่งที่ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตัวเองชอบ และหวังว่าเรื่องราวของเขาคนนี้จะส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับใครหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับ เรื่องราวของกล้า Cigarette และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบเจ็ด เรื่องราวของกล้า Cigarette ที่คุณอาจไม่รู้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อรอติดตามเรื่องเล่าต่างๆที่น่าสนใจจาก The Man Tells ได้นะครับ และสำหรับวันนี้ The Man Tells ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ